ดูนะครับ เนี่ยดูหัวน้ำหวานครับผม ขาวใสสวยครับหัวน้ำหวานเป่งๆครับเนี่ย ดูครับ หัวน้ำหวานใหญ่ๆครับ สุดยอดครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่าจะ มีมากน้อยเพียงใดนะครับ กับหัวน้ำหวานนะครับทั้งหมดมี1 2 3 4 5 6กล้องพร้อมครับทุกอย่างพร้อมหนอนผีเสื้อมาเต็มเลยครับหนอนผีเสื้อก็พร้อมแล้วเหมือนกันครับผมที่จะยึดรังนะครับ ตัวโตครับผมโคตรใหญ่เลยฮะ ดูนะครับพี่น้อง นี่ครับโคตร สวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะวันนี้เดี๋ยวจะมาดูน้องผึ้งครับผม ว่า จะมีน้ำหวานหรือเปล่านะครับ เนี่ยใบเล็บคุดสวยเลย ใบใหญ่ๆตัวโตครับ เดี๋ยวมาดูครับผมว่าจะมีไหมนะครับ อยู่ใต้ต้นมังคุดครับผมรังนี้ หาทางเข้าไม่เจอเลย ตัวเยอะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ รังนี้ไม่รู้ว่าจะดุหรือเปล่าครับ ขออนุญาตครับผมเนี่ย เดี๋ยวเราไปเปิดทางด้านหลังครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่า จะมีหรือเปล่านะครับ มีน้ำผึ้งหรือเปล่า มีมากน้อยเพียงใดครับผม มดขึ้นมาอยู่เต็มเลย โอ้โห รังใหญ่มากครับ รังใหญ่มากครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูด้านในครับ ดูครับผมด้านในนะ รังนี้ประชากรเยอะมากครับ เยอะจริงๆครับประชากรนะ ดูนะ โอ้โห หัวน้ำหวานขาวเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับ ดูนะครับ เนี่ยดูหัวน้ำหวานครับผม ขาวใสสวยครับหัวน้ำหวานเป่งๆครับเนี่ย ดูครับ หัวน้ำหวานใหญ่ๆครับ สุดยอดครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่าจะ มีมากน้อยเพียงใดนะครับ กับหัวน้ำหวานนะครับทั้งหมดมี1 2 3 4 5 6 6 ชั้นนะครับเท่าที่เห็นนะครับนี่ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ชั้นใหญ่ครับผมไม่รู้ว่าจะตัดได้หรือเปล่านะครับ ใหญ่มากครับ เอาลำบากด้วย ร่วงครับ หัวน้ำผึ้งล้วนๆเลยครับ หัวน้ำผึ้งล้วนๆเลยนะครับ เป็นก้อนเนี้ย ปิดตาครับผม ดู ก้อนสวยๆครับผม ด้านล่างนั้นมีพวก หนอนผีเสื้อนะครับที่กำลังเข้าฝักนะครับเต็มเลยครับ เนี่ยโอเค กล้องพร้อมครับทุกอย่างพร้อมหนอนผีเสื้อมาเต็มเลยครับหนอนผีเสื้อก็พร้อมแล้วเหมือนกันครับผมที่จะยึดรังนะครับ ตัวโตครับผมโคตรใหญ่เลยฮะ ดูนะครับพี่น้อง นี่ครับโคตรใหญ่เลยอะ โอ้โห โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้ดูจะๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวออกก่อนครับผม ผมจะให้ดูจะๆเลยครับว่า มันเยอะแค่ไหนนะครับ ก้อนสวยๆครับผมนะครับ ก้อนสวยมากครับหลังนี้นะ ดูครับ เนี่ย ดูว่า ก้อนสวยครับผม ถือหนักครับผมหนักมาก ดูว่า ก้อนสวยครับ อยากให้ FC นะครับได้มาจับกินนะครับผมแบบสดๆกันเลยนะครับ ปีหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ให้มาจับนะครับ ปีหน้านะครับ จับเองกินเองครับผมนะครับ ได้รู้รสถึง ความ มันครับผมความสนุกในการจับผึ้งนะครับ ความท้าทายครับผมนะครับ ท่านใดที่สนใจก็เตรียมตัวครับผม ใหญ่มากครับ ปาดโอ้โห ยาวเป็นศอกอะ ยาวเป็นศอกเลย ยาวเป็นศอกเลยครับรังนี้ แผ่นนี้นะครับ เป็นศอกเลยความยาวนะครับ แล้วน้ำผึ้งนี่ ปิดตาหมดเลยครับ ปิดตาหมด นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ เนี่ย น้ำผึ้งปิดตาหมดเลยครับผม สวยครับ ได้มาตรฐาน ISO 9002 นะครับ ถือว่าผ่านครับผมผ่านยูเนสโกนะครับ ยูเนโตยูไนเต็ดแล้วก็ ไอศครีมทั่วไปครับผมนะครับ เกี่ยวอะไรกัน ผ่านไป3แผ่นนะครับตอนนี้ก็เยอะเยอะพอสมควรครับ3แผ่นนะครับ ถือว่าเยอะครับผม มาดูแผ่นที่4ครับ ดูด้วยตาเปล่านี่ มากๆเลยอะ โอ้โห ดูว่าแผ่นที่4อะ ใหญ่ครับผม ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับผมนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับผม รังนี้นะ หัวน้ำสวยๆครับพี่น้องครับ ใหญ่ยาวครับ หัวน้ำสวยครับ ตัวอ่อนก็สวยนะ ของผมนะครับจะเน้นจับแล้วก็ จับหมดรังนะครับไม่ปล่อยไว้นะครับเพราะว่าถึงยังไงปล่อยไว้2แผ่น3แผ่นนะครับเท่าที่ผมเคยลองนะครับมันก็ไปเหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่ปล่อยครับผมเนี่ย นะ หัวน้ำสวยๆครับผมนะครับ จะๆเลยฮะเป็นก้อนนะ แผ่นนี้นี่ กิโลกว่าครับนะครับ หนอนผีเสื้อเริ่มบุกนะครับเท่าที่เห็นนะครับ มาดูแผ่นที่5กันครับ รังนี้ไม่กี่แผ่นนะครับแต่ว่าได้คุณภาพครับผม เน้นคุณภาพนะครับ ไม่กี่แผ่นครับ แต่เน้นคุณภาพครับผม ดูวะ เนี่ย ใกล้ๆแล้ว เป็นคุณภาพครับก้อนโตครับ ถือว่าผ่านนะครับผึ้งที่แบบ ทำรังน้อยแต่ว่า เน้นคุณภาพนะครับ ปิดตาครับผมดูฮะ ปิดตาหมดเลยฮะ ทั้งสองด้านนะครับ เนี่ย ทั้งสองด้านเลยครับปิดตาหมดครับ ดูฮะ ถือว่าสุดยอดครับผมก้อนโตนะอันนี้หนัก ครึ่งกิโลน่าจะได้นะครับรังแผ่นนี้นะครับ ตอนนี้เหรอครับหมดครับผมนะครับ เหลือแผ่นน้อยครับ น้อยนิด นะครับ น้ำผึ้งครับผม ช่วงนี้ดอกทุเรียนนะครับพวกทุเรียนเงาะนะครับ ผลไม้ต่างๆก็จะออกครับผมแล้วก็ทำให้ ผึ้งนั้นมีน้ำหวานเยอะครับผมนะครับ ผึ้งมีน้ำหวานเยอะ นะครับ อันนี้เราก็ มาเก็บกาเช่าครับ นะครับ บางทีก็โดนอาจจะโดนเจ้าบ้าน ผู้เช่านะครับโจมตีบ้างครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เนี่ยตอนนี้ก็หมดครับผมนะครับ ด้านในนี่ ดูนะครับจะมี พวกหนอนผีเสื้อเนี่ย หนอนผีเสื้อนะเต็มเลยครับดูว่าเนี่ย พวกหนอนผีเสื้อนะครับเข้าขวักนะครับเต็มไปหมดนะครับ ดูว่า ต้องทำลายทิ้งครับผมนะครับ เดี๋ยว ท่านใดที่สนใจที่จะ จับผึ้ง สนใจที่จะเลี้ยงผึ้งนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าสอบถามเข้ามาได้ครับผมนะครับทางช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับ แล้วก็เพจนะครับช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับผม ผมไม่ได้เก่งครับแต่ก็สามารถนะครับ แนะนำนะครับให้คนที่ อยากจะเลี้ยงนะครับ ก็ สามารถทำให้ผึ้งนั้นเข้ามาอยู่ในรังได้นะครับแล้วก็สามารถจับ ได้นะครับ ไม่ได้โม้ครับแต่ว่า ก็โอเคแล้วครับ ไม่ได้เก่งครับผม นะครับ ท่านใดที่สนใจน้ำผึ้งก็สอบถามได้ครับขวดละ500นะครับพร้อมส่งครับผมช่วงนี้ฮะ500นะครับราคาพร้อมส่งครับ พูดไปก็ทำความสะอาดรังผึ้งไปนะครับเพื่อไม่เสียเวลาครับผม หนอนผีเสื้อเยอะครับผมนะครับ ช่วงนี้นี่เยอะ เป็นหมดครับไม่ว่าจะเป็นผึ้งหลวงหรือว่าผึ้งโพรงผึ้งมิ้นนะครับผึ้งมิ้นนี่อาจจะไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าผึ้งโพรงกับผึ้งหลวงนะครับ พวกหนอนผีเสื้อนะครับก็จะบุกนะครับเยอะครับผมนะครับ รังนี้ประชากรเยอะมากครับผมออกไปอยู่ด้านนอกนี่ เท่าที่ดูด้วยตาเปล่านะครับสังเกตการนะครับประมาณเกือบ เป็นหมื่นนะครับ หมื่นกว่าตัวนะครับรังนี้นะครับเท่าที่ดูนะครับ ถือว่า เยอะอยู่ครับแล้วก็ขยันครับหัวน้ำสวยครับผมเนี่ย น้ำสวยนะ สวยจริงๆครับผมดูว่า น้ำสวยจริงๆครับ ก้อนโตๆครับผมนะครับ ไม่ต่ำกว่า4กิโลครับหลังนี้นะครับเฉพาะหัวน้ำนะครับ ไม่ต่ำกว่า4กิโลครับ ถือว่าโอเคผ่านนะรังนี้ นะครับ โอเคครับสำหรับท่านใดที่ ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับก็ ฝากกดติดตามครับผมนะครับ กับช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับ เนี่ย และ ช่องผมนะครับก็จะเกี่ยวกับหาปลานะครับตกปลาหาปลานะครับอยู่กินแบบบ้านๆแล้วก็ ช่วงนี้ก็จะเน้นเรื่องผึ้งครับผมโดยส่วนมากนะครับจะเป็นผึ้งมากกว่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากกันไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ See you next clip.